สวัสดีเด้อพี่น้อง FC พี่น้องปองไป สุขูสุคน ลุงป่าอาอาหน้าว่าวหน้าสาว ผู้ติดตาม ฮานอย ฮานอยมาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นของวันที่24พี่น้องวันที่23เมื่อวานนี่ผ่านมาก็ได้ แตกรูดเลยพี่น้องได้2รูดแตกหนึ่ง ฮานอยหก หกน้อยได้3ได้เครื่องหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเดินดีตอนที่ว่ามีแตกนี่หลายพี่น้องเนาะอยู่ในอันเดียวฮานอยพิเศษ ได้ทั้งรูดทั้งแตกพี่น้อง ฮานอยพิเศษ แล้วก็มาอยู่สุดท้ายพี่ VIP พี่มาได้อีกอันนึง ชี้อันนึงก็หลุดละพี่น้อง พัฒนาก็ว่ามา พัฒนาก็ว่าน้องลากับว่าตอบให้เนาะพี่น้องเนาะ ตอบน้องลาให้ก็สิไข่อยู่ มื้อวานนี่ได้ แตกรูดพี่น้องได้2รูด แตกหนึ่ง เดินดีอยู่พี่น้อง ผู้เขามาติดตามก็ดีใจนำอยู่เด้อผู้ใดเขา ถือแล้วก็หยุดก็ได้พี่น้อง แต่ว่าตามสุด ก็เสมอตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง ตามสุดอยู่ซื่อๆ บ่มีกำไร บ่ขาดทุน อยู่เสมอตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตาม50ก็อยู่50ตาม100ก็อยู่100พี่น้องแม่นบ่ ขันมันเมื่อวานนี่ เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่24ต่องวดต่อมือกะ เบิ่ง23ที่ผ่านมาก่อนเมื่อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแรงว่านนี่ก่อน ฮานอยวันที่23ตุลา2568กาซาด หลุดพี่น้อง กาซาดหลุดไป พิเศษเด่น0ล่อง8ตัวหลุดเข่า0นั่นล่ะพี่น้องตัวเด่น ได้00อยู่ดิ เข่า0เด่น0ก็ได้0ได้00แล้วก็มา จับคู่จับตัวสำรองตัวเจาะ67ก็มาแตกตรงๆพี่น้อง67แตกตรงๆพิเศษนี่แตกหลุด แตก ตัวเจาะสำรอง กับเข่าหลุดตัวเด่น0แล้วก็มา ปกติ กะ ปกติก็หลุดไป สามัคคีก็มาสามัคคีบาดนี้มาสามัคคีก็ มาสามัคคีก็หลุดไปพี่น้องสามัคคีก็หลุด แล้วก็มาห้าน้อยไอ้มา VIP VIP นี่เด่น6ร่องเก่า เขา6อยู่พี่น้องบาดนี้6นี่เขา ถึงหลักร้อยถึงหลักหน่วย6 2 6พี่น้อง ได้รูด2 6เนาะพี่น้องเนาะ ในพัฒนา หลุดไป เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่24เลยพี่น้อง เวลาไปหลายแล้ว ที่24เลยน้อยเป็นตัวใดเนาะ ห้าน้อยวันที่24ตุลา2500มาทางพี่แมวจะไปบังเพิ่น มานั่งทางพี่2568จับคู่กาศาสตร์จับคู่6 6 7 6 7 6 1 6 1 1 9วิ่ง วิ่ง19วิ่ง19วิ่ง19กลม61ล่อง67ล่อง คู่วิ่งเด่น1ล่องเก่า ลืมเปิดกล่องพี่น้อง บ่เป็นหยังเบิ่ง แคปหน้าจอเบิ่งตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ปกติ จับคู่ ปกติจับคู่ 38 38 34 41 วิ่ง 41 วิ่ง 41 กลม 41 ร่อง 34 ร่อง 38 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 4 VIP VIP จับคู่ 61 17 19 วิ่ง วิ่ง 19 19วิ่ง 19กลม 17ล่อง 61ล่อง คู่วิ่งเด่น1ล่องเก่า น้อยพัฒนา น้อยพัฒนา จับคู่ 3 4 3 5 7 3วิ่ง 7 3วิ่ง 7 3วิ่ง 7 3กลม 3 5ล่อง 3 4ล่อง คู่วิ่งเด่น3ล่อง7พี่น้องแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ มาครบแล้ว รายการมาครบหมดแล้วพี่น้อง ฮานอยวันที่ 24 ตุลา 2568 กาชาดจับคู่ 67 61 19 วิ่ง 19 กลม 19 ร่อง 67 ร่อง 61 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 9 พิเศษ 01 24 45 วิ่ง 45 กลม 45 ร่อง 01 ร่อง 24 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 5 น้อยสามัคคี 25 05 45 วิ่ง 05 กลม 05 ร่อง 25 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 0 ปกติ 38 34 41 วิ่ง 41 กลม 41 ร่อง 38 34 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 4 VIP 61 17 19 วิ่ง 19 กลม 19 ร่อง 61 ร่อง 17 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 9 น้อยพัฒนา 34 35 73 วิ่ง 73 กลม 73 ร่อง 34 35 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 7 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ รวยๆ กัน มื้อแลงนะพี่น้อง 4 โมงครึ่ง ให้โชคโชคหมานๆ กัน เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้อง ครอบครัวหักอายุเย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันวันที่ 25 บาดนี้ อีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี